เรียกว่ากระแสดีไม่มีแผ่วจริงๆนะครับสำหรับสองสาวหลิงออมนะครับที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางไปพบปะ inter fan นะฮะในงานแฟนมิตที่ต่างประเทศ ล่าสุดครับเดินทางไปที่ไต้หวันนะฮะเพื่อจัดงานแฟนมิตที่มีชื่อว่า Dear My Love หลิงออมนะครับ First Fan Meeting in Taipei นะครับสองสาวจัดเต็มมากครับมอบความสุขความสนุกเสิร์ฟความฟินให้แฟนๆแบบใกล้ชิดนะครับนอกจากนี้นะฮะยังมีการทำทำอาหารแบบไต้หวันคู่กันด้วย
อืม
ร่วมเล่นเกมกับแฟนคลับผู้โชคดีนะฮะและมีซีนโยนช่อดอกไม้คล้ายๆกับการโยนดอกไม้งานแต่งงานนะฮะ
โอ้
บอกเลยว่าแฟนคลับกรี๊ดสลบครับและซึ่งแน่นอนครับว่าแฟนๆก็ไม่น้อยหน้านะครับจัดเซอร์ไพรส์นะครับเป็นโปรเจกต์สุดอบอุ่นให้ทั้งคู่ด้วยงานนี้หลิงออมนะครับปลื้มสุดๆครับเพราะแฟนคลับไต้หวันให้การต้อนรับดีมากๆครั้งก่อนเราเคยนำเสนอข่าวไปนะฮะว่าแฟนๆมาต้อนรับที่สนามบินเยอะมากนะครับเกิดความชุลมุนเกิดขึ้นจนหลายๆคนอ่ะเป็นห่วงความปลอดภัยเนี่ยฮะตามรูปที่ขึ้น
ใช่ เนาะอืม
ของหลิงออมแต่ครั้งนี้นะฮะแฟนๆตามที่เห็นเลยครับนั่งกันเรียบร้อยเป็นระเบียบมากนะฮะส่งกำลังใจกันถึงขนาดว่าหลิงกับออมเนี่ยถึงขั้นแบบว่าน้ำตาไหลขอบคุณแฟนๆเลยครับโอ้โหฮอต
น่ารักมาก อืม
มากเลยดูสิ
จริงๆ อืม
กระแสแบบถล่มทลายอ่ะ
จริงปลื้มใจมากเลยเก่งมากๆครับ
อืม เอฟ ซี ก็น่ารักนะคะอืม
เนาะฮะ
โอ้ ซอฟต์พาวเวอร์
รอติดตามผลงานกันด้วยค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ที่สุดครับ ต่อไปใช่ครับ อืม